เรามาเปลี่ยนเบาะผ้าที่เปื้อนให้ไปเป็นเบาะหนังกันค่ะ สำหรับที่เห็นในภาพนะคะ เป็นเบาะรถเดิมๆค่ะของรถกระบะค่ะ ซึ่งคันแรกนะคะที่จะมาแนะนำกันเป็นรถกับข้าวที่พี่เขาเนี่ยจะต้องใช้งานรถนะคะ เกือบทุกวันเลย เราก็มาสวมชุดหนังหุ้มเบาะรถยนต์ค่ะ ดีไซน์วิชั่นนะคะที่ สวมแล้วเนี่ยเข้ารูปเลยค่ะ แล้วก็ทนทานนะคะ ใช้งานคุ้มค่าแน่นอน ส่วนคันนี้นะคะเป็นอีกคันที่เลือกสวมชุดหนังแบบวิชั่นเหมือนกัน แต่เข็บคู่นะคะ ชัดๆเรียงตัวสวยแบบนี้เลยค่ะ การติดตั้งนะคะก็ไม่ค่อมล้างเลื่อน แล้วก็อย่างที่เห็นค่ะว่าหนังเนี่ยมีลายหนังอย่างชัดเจนเลยนะคะ ให้ความรู้สึกที่เป็นพรีเมียมเนี่ยนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ การติดตั้งเนี่ยไม่มีสายระยงระยางค่อมกรอบพลาสติกเลยนะคะ เข้ารูปเป๊ะ ตรงกับรุ่นรถรุ่นนั้นๆ แล้วก็ด้านหลังค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเบาะนั่งแคปค่ะ ที่เวลาติดตั้งแล้วเนี่ยจะเข้ากับเบาะคู่หน้าเลย เดี๋ยวไปดูเบาะด้านหลังกันชัดๆนะคะ เบาะด้านหลังค่ะ จะเป็นแบบพนักพิงเตี้ยนะคะสำหรับดีไซน์นี้ แล้วก็เป็นฟองน้ำอุตสาหกรรมนะคะ จะเห็นว่าตรงใต้น่องนะคะ จะมี curve นูนๆขึ้นมาเพื่อทำให้นั่งสบายขึ้น แล้วด้านล่างตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงบริเวณที่นั่งแล้วเนี่ยจะอยู่ช่วงของน่องนะคะ จะเป็นหนังด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเท้าจะไปเตะแล้วก็จะเปื้อนนะคะ เป็นทั้งชุดโครงขาแน่นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกขึ้นมาวางเลยค่ะ วางใหม่เลยนะคะ ไม่ต้องใช้ของเดิมเลย ใช้เป็นโครงขาชุดนี้เลยนะคะ เป็นเบาะนั่งแคปเข้ารูป แล้วก็อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นการปั๊มลายนะคะ แบบนูน ส่วน ที่มือดึงๆอยู่เมื่อสักครู่นี้ค่ะ คือถ้าดึงขึ้นมาเนี่ย สามารถที่จะเปิดใช้งานพวกที่เก็บของด้านล่างได้ ส่วนด้านหลังของเบาะคู่หน้านะคะ ถ้ามีที่แขวนเนี่ย ก็ยังสามารถใช้ที่แขวนได้เหมือนเดิม และแถมมีกระเป๋าหลังนะคะ ให้ใส่ของได้ด้วย เป็นกระเป๋าแบบกว้างแล้วก็ลึกนะคะ ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเลย สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เข้ารูปแล้วก็ เป็นแบบพรีเมียมด้วย รถกระบะก็สามารถใส่ชุดหุ้มเบาะรถยนต์แบบพรีเมียมได้นะคะ ใส่แล้วก็เป๊ะสวยเหมือนกัน ส่วนคันนี้ค่ะ เป็นคันที่3ที่จะแนะนำในคลิปนี้นะคะ เราเลือกแบบรถกระบะ4ประตูมาให้ดูกันบ้างว่า แล้วที่แตกต่างกันเนี่ย ในส่วนที่ชัดเจนเลยคือเบาะแถว2นะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง เบาะคู่หน้าคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยต้องตัดให้ตรงรุ่นรถนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว curve ของเบาะรูปทรงของเบาะรถใครรถมันนะคะ จะไม่เหมือนกันเลยค่ะในแต่ละรุ่น แต่การดีไซน์ตะเข็บคู่ของดีไซน์วิชั่นเหมือนกัน แล้วที่เห็นว่าทุกคันเป็นหนังสีดำด้ายสีแดง เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นยอดนิยมค่ะ เข้ารูปสวยแล้วก็เดินด้าย4เส้นเรียงกันมาแบบนี้เด่นๆเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูค่ะที่เบาะแถว2กันต่อค่ะว่าแล้วเบาะแถว2เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะเมื่อสักครู่เห็นไปผ่านๆกลับไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะนี่นะคะเบาะแถว2ค่ะให้เห็นด้านข้างของเบาะคู่หน้าด้วยว่าเราเนี่ยคุมมิดปิดสนิทเลยกันฝุ่นกันน้ำได้แน่นอนเบาะแถว2ก็เดินด้ายตะเข็บคู่แบบ4เส้นเช่นเดียวกันคงความเป็นหนังเกรดพรีเมียมนะคะที่มีลายหนังแล้วก็เดินด้ายสีแดงชัดเจนสนใจรุ่นไหนนะคะของ Vision ถามมาได้ค่ะ